ที่เคยถ่ายไปให้ดูก็จะมีทั้งบล็อกเครื่อง เอส เค เอส
ครับ
ฝา เอส เค เอส Exciter เป็นลูก
ใช่ฮะ
เก้าสิบ ใช่ไหม
ใช่นั้นเก้าสิบ
วันก่อนเห็นโพสต์นี่ โอ้โห
<laughs>
ก้านไปหวันก่อน
ตอนนี้ก็เหมือนว่ากำลังไล่หาข้อมูลใหม่หมดเลย เพราะว่าตอนนี้เครื่องสามตัวก็คือคนละ step กันหมดเลย แรงม้าอาจจะดีอีกตัวได้ torque ดี torque มาเนี่ย
ใหญ่ๆอย่างนี้ยิ่งโคตรเนี่ยนี่ดูเห็นไหมก็ดัด
โค้ด ใช่
ดื้อกะกะใช้งานว่างั้นเถอะ
ก็
กูบอสกูกูจะทำให้เด็กมันดูเจ็บกูบอสกูกูจะทำให้พวกมึงดูเจ็บกูบอสกูกูแม่งโหดแม่งทุกอนูใครๆก็ต้องเรียกว่าลูกพี่แม่งทุกอนูเจ็บกูบอสกูกูจะทำให้เด็กมันดูเจ็บกู
ไอโยอยู่ผมลุงเอ็กซ์ครับ วันนี้เราก็มาเตรียมตัวกันที่ โรงงานทีเบิลไทยแลนด์นะกับพี่เต้าหู้ 8 ริ้ว วันนี้เรามันหวดอวตาร สี่ห้าศูนย์ กัน เดี๋ยวนี้นี่ความพร้อมเรียกว่ามีเครื่องเตรียมเอาไว้สำหรับปั่น test ทดสอบเลยนะ ที่เคยถ่ายไปให้ดูก็จะมีทั้งบล็อกเครื่อง เอส เค เอส
ครับ
ฝา เอส เค เอส Exciter แต่ว่าเป็นลูก
ใช่ฮะ
เก้าสิบ ใช่ไหม
ใช่นั้นเก้าสิบ
วันก่อนเห็นโพสต์นี่ โอ้โห
<laughs>
ก้านไปหวันก่อน
งอก่อนเลย
อือหือเพราะว่าบล็อกใน เอ เค เลือกใช้เป็นลูก เก้าสิบ มิล
ใช่เก้าสิบครับ
สองลูกเนี่ยที่เห็นอยู่ ก็คือเป็น แปดสิบแปด
อ่ามีแปดแปดชักแปดแล้วก็อันนี้จะเป็นแปดหก
อันนี้แปดหกชัก
อันนี้อันนี้แปดหกแปดหกชักเก้าอันนี้เป็นแปดชักแปด
อ่าแปดหก อ่าเรียกว่ามีเครื่องเตรียมสำรองตัว body รถก็อยู่ด้านนู้นนะวันนี้ก็จะมาปั่น dyno เป็นยังไงบ้างสำหรับรุ่น อวตาร สี่ห้าศูนย์เนี่ย
ตอนนี้ก็เหมือนว่ากำลังไล่หาข้อมูลใหม่หมดเลย เพราะว่าตอนนี้เครื่องสามตัวก็คือคนละ step กันหมดเลย
อ่า
ใช่ แต่ละตัวก็ อ่าแรงม้าอาจจะดีอีกตัวได้ torque ดี torque มาเนี่ย มันก็แตกต่างกันไป
นี่ เขาปั่นนี่แรงม้ากับ torque แรง torque มากกว่าแรงม้า
torque แซงมา torque แซงมา
<laughs> ก็คือการทำข้อมูลต่างๆเพื่อช่วยให้เราได้เห็นผลจากการ test ทดสอบ
ครับ
วันนี้ก็ในโจทย์ก็จะมีเครื่องสองบล็อกนี้
ใช่ฮะ
ที่จะปั่น dyno เก็บข้อมูลแล้วก็ มี cam มาเสริม
cam ก็คือว่าเราลองเสร็จปุ๊บปรับแล้วก็จุดเจีย cam ใหม่เลยลอง cam ใหม่ปรับที่โรงงานเลย
ปกติพี่ฮูก็จะเจียแบบบุฟเฟ่อยู่แล้ว แบบไม่อั้น
<laughs> ฮะ โช้คดีแบรนด์ไทย โช้คไทยต้องโอเคดี
เดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้เราจะได้ข้อมูลอะไรกลับไปในการพัฒนาบ้างสำหรับเพื่อนๆเดียวที่ติดตามชมอวตารโอเพ่นเลย
ครับ
วันนี้ออกตัวไว้ก่อนเลยว่าไม่ทัน
ไม่ทัน
ไม่ทันจริงๆออกหน้าทัพก่อน
ก็เลยเอาสี่ห้าศูนย์มา แก้คันก่อน
เออบางคนแซวเราเฮ้ยนี่
ครับ
พาไปดูก่อนน้องๆ บางคนบอกว่า เครื่องยนต์ open พี่คู่เป็นเครื่องยนต์เลโก้
เลโก้ <laughs> จิ๊กซอว์จิ๊กซอว์เลโก้
<laughs> เออเป็นจิ๊กซอว์ยังบอกก่อนเลยนะว่ากว่าที่แบบจะเป็นเครื่องยนต์แรงๆให้น้องๆได้เห็นเนี่ย
ครับ ฮะ
นี่ถ้าเป็นเมื่อก่อนนี้ต้องหมดเงินเยอะ
ใช่
ปีที่แล้วนี่บอกว่าทำอวตารไปต้องมีหลักล้าน
ใช่ครับ
ปีนี้ก็ได้เครื่องมือจากทางทีเพิลเข้ามาช่วยทำให้เรียกว่าการกัดเป็นไปได้ง่ายขึ้น
ใช่ครับ
ตัวรถจริงที่พี่คู่ใช้ ล้อ หนึ่งจุดหก
อันนี้ล้อหนึ่งหกครับ
หลังจากที่มีกระแสว่าพี่ฮู้ใช้ล้อไอตอง หนึ่งจุดหก ก็มีหลายทีม เบิกไปลองใช้กันดูบ้าง
ครับ
เรานี่ค่อนข้างจะมาก่อนการ
มาก่อนการ
แต่เสียดายนะ อวตารเนี่ยพี่ฮู้ใช้กระทะ สองจุดหนึ่งห้า เลยนะ
ใช่ก็อวตารก็น่าจะปีนี้ก็น่าถ้าไอ้ถ้าปีนี้เสร็จปุ๊บได้เห็นล้อล้อสองหนึ่งห้าแบบเต็มเต็มเลย
อือหือ
ก็คือยางกินเต็มหน้าเลย
ฉายแสงฉายแสง
ครับ
นี่ก็เก็บบดง body ไว้แล้วนี่ครับสำหรับโช้คอัพ โอ เค ดี แล้วก็วันนี้มีอุปกรณ์มาเสริมหน่อย จัดทับมาให้เป็นปั๊มน้ำมันเครื่อง เอ็น เค
ครับ
เอาไว้เติมสำหรับเครื่อง แล้วมีอะไรอีกวันนี้สำหรับพี่ราชแอบดูคันนี้ คันนี้เป็น
สี่ห้าศูนย์ใช่
อีก body เฮ้ย ลายติ๊กเกอร์หล่อว่ะ
ก็อะไรใหม่
ทีเบอร์ไทยแลนด์ เอช พี อาร์ นี่ในนี้สปอนเซอร์นี่ เอช พี อาร์ นี่จ่ายประมาณสี่ล้าน เจ้าเดียวเลย
หลายล้านเลย
เก็บกับเจเจจอย <laughs> นี่ทีเบอร์ทีเบอร์ลองมาหน่อย
ครับ
อันนี้เก็บสองล้าน
แล้วก็มีเนี่ย
นี่
เอ้ยนี่อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
อะไร นี่
ช่างบิ๊ก
ช่างบิ๊กแปดริ้ว
เขาเป็นใคร
อันนี้ก๋วยเตี๋ยวสองถ้วย <laughs> เฮ้ยข้างหน้ามีนี่ไอ้ตอง มีผู้ร่วมผู้ร่วมกฐินพระป่าในครั้งนี้
ครับ
เฮ้ยมีนี่ด้วย <laughs> อันนี้
แอบเนียน
อันนี้สองพัน <laughs> อันนี้นี่ เอ็น เค Racing
เอเลซิ่ง
อืม
แล้วก็
ปีนี้จริงๆมีโช้คอัพ โอ เค ดี ด้วยนะแต่ว่าอยู่ที่เปลือกแล้วเดี๋ยวให้ดูตัวเต็มว่ารถพี่คู่จะหล่อแค่ไหน
ครับ อันนี้อันนี้ อันนี้ก็ใช้อยู่ใช่ไหม
นี่ คันนี้ก็ใช้อยู่เหมือนกัน
ใช่
ไม่พูดพร่ำทำเพลงดีกว่า เดี๋ยวเราไปปั่น dyno กันเลยเดี๋ยวว่าวันนี้เราจะได้ผลยังไง แล้วก็เป้าเป้านี่เราจะต้องจบสักที่เท่าไหร่ดี คนอื่นเขาไปเท่าไหร่
เรา หกสิบกว่าเจ็ดสิบ ของเราก็ขอตั้งหกใช่
หกสิบกว่าเจ็ดสิบ
ใช่ครับ
แต่ต้องบอกก่อนเลยนะว่าแท่นตะบิ๊กนี่ คือถ้าแบบใครไล่รถมาไม่ดีลูกติด
<laughs> แท่นโหลดอะโหลดหนัก
โคตรโคตรโคตรโหลดหนักเลย
ใช่โหลดหนัก
นะปั่นเนี่ยถ้าเสียงค้างๆอยู่พอโหลดทำงานเสียงดังอ๋อ
โหลดร่วงเลย
ก้านขาดได้เหมือนกันนะ
ใช่ก็วันนั้นที่ประจูนวันแรกก็เลยก้านคดเลย
ก้านคดเลย
ใช่
นะครับ
ก้านคดไปไหนแล้ว
นี่มีมีนี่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 
นี่
ตัวนี้
อันนี้อันนี้อันนี้ผมไปดัดกลับมานะ
นี่ดัดกลับมาแล้ว
ใช่
นี่
ไปดัดกลับมา
ใหญ่ๆอย่างนี้ยังโคตรนี่นี่ดูเห็นไหมก็ดัด
โคตร ใช่
ดื้อกะกะใช้งานว่างั้นเถอะ
ก็ที่แรกกะว่าลองดูว่าก้านนอกกับของเราจะเป็นยังไง
อ่า
ก็เลยสุดท้ายก็ต้องกลับไปใช้ก้านตัวเก่า
ก็คือเหมือนว่าจะจะจะเอาไล่เบาหน่อยแต่สุดท้ายก็ไม่ไหว
เหมือนเดิมที่เราทำใช่ ใช่อะไรเบาใช่ ไม่ไหวครับ
ทนพิษบาดแผลไม่ไหว
ก็เห็นแบบว่าบางทีมันมีลูกปืนปลายก้านมีอะไรเงี้ยก็เลยอยากจะลองใส่ดูว่ามันเป็นยังไง
อ่าอะไร
และอีกอย่างไอ้ตัวนี้ก็คือผมซื้อมาตั้งแต่ก่อนที่จะทำก้านสูบด้วย
ครับ
ใช่ ก็เลย เอ้ยของมันมีอยู่ก็เลยเอามาลองดู
เอามาลองดูหน่อย
ใช่โคตรเลยปั่นไปยังไม่ถึง
เท่าไหร่รัน
ห้ารันประมาณห้ารันเนี้ย
ห้ารัน
ใช่ห้ารัน
แงบเลย
โคตรเลย
ก็ไปดูการปั่น dyno นี้ดีกว่าเราจะได้ผลยังไงแล้วก็ติดตามการทำแล้วก็ test เครื่องยนต์เราต่อไปแต่ว่า ในห้อง dyno ก็ พยายามปรับเสียงเอาหน่อยแล้วกันเพราะว่าเสียงค่อนข้างจะประหลอดแตกนิดนึงนะครับก็ปรับเสียงให้พอดีจะได้ลำโพงไม่แตกด้วยนะครับไป let's go
เนิร์ดเนิร์ดเนิร์ด
ทุกสนามไม่ต้องถาม We are killing this shit อย่ามาย้ำหนึ่งในสาม We are killing this shit King Brad We are killing this shit King Brad We are killing this shit.